สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับรายการอาหาร Warp ของเรานะคะ วันนี้เรานำเสนอ เมนูแกง กะทิ ฟักทองกันนะคะ อันดับแรกก็เปิดแก๊สแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ก็จะเคี่ยวไป จนกะทิแตกมันนะคะ หลังจากที่กะทิแตกมันแล้วเราก็ใส่พริกแกงนะคะ อันนี้เราจะใส่ทั้งพริกแกงแล้วก็ใบมะกรูดด้วย แล้วก็มันไม่หอม พริกแกงเราก็ซื้อมาจากตลาดห้าบาท แล้วเราก็ กลัวมันไม่เผ็ดก็เลยตำพริกใส่อีก จากนั้นเราก็ใส่กะปิลงไปนิดนึง ปรุงรสด้วยกะปิเนาะ กะปิ กะปิแล้วก็ น้ำตาล น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ นี้เราไม่ทำกินเยอะ เราทำสองกินประมาณสามคน แล้วก็รสดี เกลือนิดนึง ก็ น้ำปลา จากนั้นก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆจนหมูสุก พอ หมูได้ที่แล้วเราค่อยจะใส่ฟักทองนะคะ นะคะ หมูก็น่าจะเริ่ม สุกแล้วนิดนึง อ่ะ ต่อมาใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ ฟักทองหรือว่าบะอือ บัดที่นี่ก็ใส่น้ำเปล่าอีกเนาะ เติมน้ำ เพราะมันถ่วมบะอือนะจ๊ะ น่าจะสุกแล้วนะคะ มาบัดที่นี่บะอือเฮาสุกแล้ว ใส่กะทิลงไปอีกบัดที่นี่มันจะสิได้มันๆจักหน่อย แล้วก็ใบ โหระพาที่เฮาไปเก็บมาเนาะ ใส่ลงไปเบิดเลยเฮา โรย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 หนาลงไป ปิดฝาไว้จักหน่อยบัดทีนี้ กินได้ตัวบัดนี้